สวัสดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีเบิร์สสุขทุกคนเด้อมื้อนี้กะสาตายมาโค้เนาะพี่น้องสิเพราะว่ามื้อนีเห็นเป็นบ้านเกิดของสาวอ๋อเนาะสไตล์สีมาซื้อเค้กสะพายเพื่อนเนาะพี่เพื่อนกับโมฮู้ดอกพี่น้องมาสไตล์สีมาซื้อเค้กสไตล์กะให้เพื่อนไปถ่ายอยู่ห่านบุพเพเนาะสไตล์บ่ได้บอกเพื่อนมาสีมาซื้อเค้กเนาะพี่น้องเดี๋ยวสไตล์กะมาหอดห่านเค้กแล้วมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ซีบัวนี่นี่ดี้องค่ะห่านเค้กยูเมืองโคกเนาะก่อนกักีเป็นเงินไทยกัอะไรบ้าคืทยเป็นอะไระเช่นซื้อ่าอยเนื่อ่องหอดเบ่อช่องเบื่อกระปออ๋ พีเนราะถ้ามาเป็นเงินไทยกะสรดอยเนาะเพราะว่านั่นเนี่ยสร้อยเพราะว่าหกชิปไปนะบ้านเกิดเป็นประเทศจีนสบาีพี่เนาะเพื่อนเพื่อนโมโหหรอกแปลว่านัดเพื่อนไปหานุเพยอีกเรื่นจตำหนะเนาะเงินเอามาซื้อเค้กนี่กะเป็นเงินของเอื้อเอนะเพื่อนไทยเอามาแบบเพื่อนฝาเครื่องมาให้พี่เนาะก็ว่า โบท่านเด็กเขาไปเซ่ไดนะ้เนาะเขาบอกให้ขเขาก็ได้โบท่านเด็กเขาไปเอาเขาจะว่าประมาณบั้นบันที่ข้าวซองเนาะก็กขอบใจเอเอไดรายเดอร์ที่ผาเงินมาหายเนาะ นนนคนเห็นสาต,ตาซื้อเกเข้าไปว่าเพื่อนผูซื้อจนนะไรเนาะค่ะไป็นวันนี้ค่ะกระลงครับรถมากนาะพี้องาะเดี๋ยวสิอาไปสะพายอยู่อาหารบุเพกระั่างไปซาตายมาก อ๋อต้ออไมได้โดด้กน้ำขาดน้ำได้หันหันแน่นาันอันน้ำปั้นไมเนี่ยเปี่ยนเปลี่ยนไ่น่งยืบอเปี่ยนมาจะนั่งหรือเปล่าเปลี่ยนหันเนี่ยอ๋อหันเนี่ทางนานี้กูนี่น้พี่เองเพูนเน้นแหะนี่กะเปล่าก่อนเี่ยเปล่าเองเนี่ย ว้าวทุกสัปดานเกิดเนอะห้องบริห็นหน่วมา้างคนบวชเขาเองบกบินมันน่เอานีไปบอกให้ได้เปิดบอกว่าเดททูยูเด์ทูยูเอาพ่กจะยืนขึ้นที่แล้วพ่อนะ Happy b i r t h d y Happy birthday ดสัตมันเกิดไว้ฟาดกันตีกันน้ำตาน้ำตีน้ำตจเดอ๋ยววไปเปนัางจะผุดไปนี่กมากินบุฟเฟตนาะพี่เ้างเขาาไปนางขังโอเจะไปใชไหมนี่นี่มานั่งอยู่ก่องนี่ บอนมัวโปรยเมากกระไคางัเป็นนางตัวตัวั้นกระไรคคางนี้เย็นอยู่บ่เย็นังใหญ่บ่นะพี่น้องจะไปานเกิดเจออนะมงน้นเกิดระนี่ีพวกหมอดเอปนรมากเอากมนแล้้อ จะาล้อม oh, ันเกดกันนะโอ้ยหูก้อนน่ะพี่นนอกโอ้เสื้อผ้าเสจแล้วมาถ่ายหูน้วกันนะทำเท้าพี่โอเคไยัง้าอันนี้อมหอมไห้อมใช่ในกล่องหันไซตัวเอาจัดเต้ามากตัวใหญ่บอด ่นะมันนอี่แหละพี่น้องนี่แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะหายส้วนเสอดินน้ำแล้วต่ว่าสอดินเพิ่นเบาบางกะมีแต่ว่าเงินที่เหลือเสียใตกะเสียเอาไว้ไปเอาของอยู่ป่าเซ่นาะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันเปิดนะพี่น้องเพิ่อนหายมาดิอ่ยงพวกนี่แหละพวกเสออ็อกับเป่าบนโต๊ะนี่กับสะพายบ้านเกิดเพื่อนาะดีใจบ่เสออ็อดีใจบ่ดีใจนะพี่น้องอ้อมากินบุฟเฟ่พี่น้องดีใจไง มีนอยแค่มีสบายดีดิหมขอบใจเอนติพี่เอพี่เอนี่กับเค้กนะพี่นอวันเกิดหักกระแพกันแน่แตงเห็ดอะไรมาเด่าพี่นอมากินบุ๊ะแผล่้นแค่สีก้นน้เพราะว่าคนข้าเีคนบา

กินไปกินมาเห็ดอันนันดมสิเค้กนะพี่เนองกินบ้างป่พ่นุ่มใช่บอสสะดวกป่ะนี่แกมีหอยแขรงแล้วพี่ใช่ห่นเจ้ามาเห็นหอแขรเออรมันเนาะเขาได้เมื่อแวนี่แะกินหอยแขกโมเป็นคอยนนี่แน จะมาอาปากกุ้งเท่นี้ซาญดิเราคืนก็หมายเก่งขนาะนี่หน่อยได้ยังนี่มออ้ตาตาเราเป็นน้อมาซึ่กันไงะคือกันมาไม่ใย่อไม่เลไนเีเื่อเดินักเนอืมอนเพื่อนกินเค้กนเนาะได้ยแหละ ก็้ปากินเค้กเด้พี่น้องนี ans. ่มิธีกินเค้กนี่ป้าโบเบิ้ลยังวะเบิ้ลสีเหลาสิมงตัวนี้นี่พี่น้องท่ไหน นี่สิาละบไปเลยนะเล้พี่อ่ะกินเค้อ่อกินเลยกินคำใหญ่เลยนะตายเกิรเิ่โตมันที่เนาะเยตัวนี้ใหญ่เลยกอดกันเยากะลุกก่ากันอีกะหักเนาะ

นนบรรยากาศแจวกลวงกับบุมีคนนออย่างคนโลายไหมคนโลายดรกพี่น้องเพราะว่ามันอัอย่างนี้มัน้นโเคื่อยาเนาะประมาณจักขอกับบเคยมาางกับขืนจักเถอบรรยากาศทังค่ายก็จะเป็นแบบทงนะพี่น้องอรอรรบรรย,ย,ยากาศดีขนาด เด้อม <y> <ify> ันจะกะดีทางอันนี้ก็จะเป็นทางขนุนนะมันจะกะทัางกัอันนี้กะทงนะอ้าพี่น้องบิวิวนบิวกินเค็แลพี่น้องแต่เปามนีสินะกินไปกินมากกับไก่จะอิ่มเลยแหละผมน่งพักฟอดนะ ยิ่งรบเพิยิ scenes, e oh! ่มนีกินเค้กต่อว่านี้อกแ่พี่น้องโอ้โยจะบรรยากากีนพี่น้องเลยส้มิวบน้อะยากขึ้นขนคนแห่งรแต่บ่าเลมากขึ้นขึ้นนอมือกัวันเกิดซออนแต่ว่าโบเลจ้าหาย่าาขึ้นนอนพี่น้องเพราะบ้ ไปวลาเนาะเมย์หไปยามกังืแต so uh. wow. okay. oh. oh. oh! ่ปะ้นดีวใ่เฮ้ยยังเขาจ้กินทั้งนมาจ้กินอีจ้ากินอนอ้โหันมันหมักตามลนะเออะรเเยะาสองอิ้มเลยพี่น้อยิ้มแล้วปคนกรังกามาแลงก้มาไอ้พวนี้มันใส่เดมือ มาอนยากอ่ะโอคนกลังมาได้เติมมีพี่น้องอยากมากก็มาได้เลย่ะนอนจำ้อากาศนะอนฮอเนาะอนฮอแน่มาสังขานี่กับเอากินกินซะเอากินให้มันเบิดได้เอาเอาเขากำไย่ไเบิ ต้มอยู่บ่ไปซองคนนั่งเมื่อนั่งตะเกียแฉะบอ๊อร่อยบ่๊ะแฉะอร่อยเค้กกระปุกมุนนะตาตายคนตาตายคนะน้าคนบ้าควแล้วก็ใส่ข้าวน้ำเนาะเอาบะใส่ข้าวน้ำเค้ก จบากที่สกินเบิร์ดเขสิปั๊บได้เราวันนี้พี่น้องกินโมเบิร์ดนี่กินเห้มันเบิร์ดได้ขนพี่น้องซื้อเงิเฮีกายี่เบิร์ดเพิ่มาเก็บเงินเนาะคนก็ได้พอเขมาห้านแบบร่าปนนี่เหรวะพ่อ นี่พี่น้องคนก็เริ่มได้เนาะใครตายเิาายจายเงินนะพี่น้อง ăn tónica tiếp tay ngân là vừa mãi tao ngân mãi tao ngân mãi tao ngân เ็กบินี่ยยับไปไกลๆีิดค่ไกลแล้วจะจังไ่บงานห่นินแรงงานร่วมแดนีป้นแงน่งินใคกอาารยแดนทีสาขาเป็นทงน่กันอะไรวะห้าร้อยห้าร้อย มาเนาะดี่เลยคนสีคนยีร้ฟเปไดนะตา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 โอคเลยอีกแล้วอเคมาเรื่องนี้เลยนะมาเรื่องนี้อือคนมาก tham gia bạn nó thì คามบักนะขามไปบ้านต่อยพวกันต่อคามบักพวกนันมาดังดังบุษรดณมาอ่สิไปมาเนี่ยอดีตด้ลย <laughs> ไเ้ยมงเม่นมึงเม่นช่วงหาใจด้าเนาะผู่งกยาขนาดตอนนี้ก็มาหอดเทียงแล้วเนาะพี่น้องเลีเทียงเพนว่าสีสฟพายก็เห็นก่อนจ้ะพี่น้องแต่พูดี คือกะว่บบาซื้อบุเพ่เพิ่นยินซะเงินกะเป็นเงินของเอือ,อยเอทีเพิ่นเปล่ามหายจากฟังไทยได้พี่นอ้องกะขอบคุณเอือยไดร์เด้อที่สนับสนุนเนาะเอือยเอแล้วก็มาหอดสวัสดีเด้ทติสวัสดีเฮ้ยเจ้านี่เจ้านั่งอยู่นั่งอยู่บ่อืมาถึงสปายว้านเกิดเอือยอ๋อกินเค้กแหลท่อร้ายพี่นอ้อง กะสซัมไลทคลิปนี้กับสีโจเพียนซัมนี่เดอ้อขอบใจได้หลายที่เป็นกำลังใจให้สไตนะ์เนาะเดี๋ยวสไต์สีเห็ดคลิปออกมาได้หลายให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้กะขอโตไปเพียงสซัมนี่เดอ้อพี่น้องบ๊ายบาย